เจริญพรพี่น้องสาธุชน ขอถวายความเคารพนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ชอบได้พระองค์เอง ในช่วง Dhamma at Home สามสิบนาทีที่ยังมีนี้ก็คงจะได้นำ เรื่องราวมาเล่า ตอนที่ครั้งที่สิบสองตอนอัครสาวก อัครสาวกทั้งสอง คือว่าโลกนี้ต้องมีกัลยาณมิตร ชีวิตจึงจะพบความก้าวหน้า พระสารีบุตรเถระ พระสารีบุตรเถระ และพระโมคคัลลานะเถระนั้น เป็น คู่แห่งอัครสาวกที่พระผู้มีพระภาคเจ้า เหมือนเปรียบเทียบเหมือนกับมือซ้ายมือขวา ที่พระพุทธองค์ ได้ รับได้ได้ทรงแต่งตั้ง ตามความปรารถนาของทั้งสองรูป นะ ฝ่ายขวาเลือดทางปัญญา ฝ่ายพระโมคคัลลานะเลือดทางมีฤทธิ์ นะ ทั้งสององค์เนี่ยเป็นเหมือนพี่เลี้ยงของพระภิกษุสามเณรที่จะออกไปปฏิบัติกรรมฐาน พระพุทธเจ้าก็จะส่งไปหา พระสารีบุตรกับโมคคัลลานะพี่ชี้แนะเป็นพี่ใหญ่ว่าไปปฏิบัติธรรม ไปที่ไหนจะต้องเตรียมตัวยังไงแค่ว่ามีความ พร้อมเตรียมพร้อมเป็นบุคคลที่จะแนะนำ ให้ภิกษุที่จะเดินทาง ที่เป็นปุถุชนเดินทางปฏิบัติธรรมที่ต่างๆ พระสารีบุตรเนี่ยเดิมชื่ออุปติสสะ เป็นบุตรของพราหมณ์วังคันตพราหมณ์ มารดาชื่อว่าสารีนะ ส่วนบิดา หมู่บ้านที่บิดาเป็นประธานของหมู่บ้านหรือเป็นน่าจะเป็นประธานของตำบลตำบลอุรุเวลาเสนานิคม อ่าเป็นตำบล ใกล้กรุงหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านอุปติสสคาม ใกล้เมืองราชคฤห์หรือเมืองที่พระพิมพิสารอยู่ บิดาบิมารดามีฐานะร่ำรวยเป็นคหบดี เหตุที่ท่านได้ชื่อว่าสารีบุตร บุตรของนางสาลี ชื่อภาษา บาลีโบราณคล้ายๆอังกฤษปัจจุบันเนาะมอริสมอริสัน ลูกชายของคุณมอริสนะสารีบุตรบุตรของนางสารีบุตร เรนแอนซันโรบินสันนะ เป็นชื่อคล้ายๆกันนะบริษัท ของพ่อใหญ่ลูกชายของพ่อใหญ่โรบินนะ ส่วนท่านสารีบุตรก็เป็นบุตรของนางสาลี เขานิยมเรียกกันเป็นลูกชายของนางสาลี นะ แม้ท่านจะเป็นชื่ออุปติสสะนะ ท่านมีสหายที่รักกัน ท่านหนึ่งชื่อว่าโกริตะ เป็นบุตรของนายบ้านบ้านโกริตะคาม อยู่ไม่ไกลกันนัก ทั้งสองเป็นเพื่อนสนิท กันเที่ยวด้วยกันศึกษาวิทยาปริญญาร่วมกัน ตั้งแต่จนเด็กจนเป็นหนุ่ม วันหนึ่งทั้งสองได้เดินทางไปเที่ยวชมมหรสพในเมือง มองเห็นความไร้สาระของมหรสพ เกิดความเบื่อหน่ายในการเสพสำราญ จึงปรึกษากันว่า พร้อมชวนบริวารไปบวชในสำนักปริพาชก ของสัญชัยเวลันทบุตร เพื่อศึกษาธรรมะ แต่ก็ยังไม่ได้บรรลุธรรมเป็นพิเศษอะไร เป็นที่พอใจ จึงนัดหมายกันว่าผู้ใดได้บรรลุธรรมพิเศษก่อน ผู้นั้นจงบอกแก่ผู้อื่น ในสมัยนั้นขณะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ประทับอยู่ที่วัดเวฬุวัน เมืองราชคฤห์ซึ่งเป็นวัดแรกในพุทธศาสนา แล้วก็มีพระอรหันตสาวกเกิดขึ้นแล้ว ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าอยู่นั้น พระอัสสชิซึ่งเป็นองค์หนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้เดินทางมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วกำลังบิณฑบาตอยู่ อุปติสสมานพได้พบท่านก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา จึงได้เดินติดตามไป เมื่อพระอัสสชิฉันอาหารเสร็จแล้ว จึงได้เข้าไปถาม ข้อปฏิบัติข้อธรรม พระอัสสชิก็ได้แสดงแสดงธรรมสั้นๆว่า สิ่งทั้งหลายย่อมเกิดแต่เหตุ จะดับไปก็เพราะเหตุ แท้ที่จริงแล้วท่านอุปติสสะพยายามจะถาม ถามให้มาก แต่พระพระอัสสชิท่านก็อ่อนน้อมถ่อมตนว่าเราเป็นผู้บวชใหม่ ไม่สามารถจะแสดงธรรมให้ละเอียดได้ อุปติสสะมานพก็บอกว่าขอท่านเพียงแสดงแสดงย่อๆก็พอ ท่านอัสสชิเถระก็เลยแสดง สิ่งทั้งหลายย่อมเกิดแต่เหตุ จะดับไปก็เพราะเหตุ แค่นี้แหละ พอได้ฟังหลักธรรมแค่นี้ก็เกิดได้ดวงตาเห็นธรรมคือโสดาบันเลยนะ เข้าใจแจ่มแจ้ง บรรลุความเป็นโสดาบัน และจึงได้นำ คำสอนคำจากที่ได้ยินไปให้ท่านโกริตะเพื่อนฟัง พอเพื่อนฟังก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันดวงตาเห็นธรรม แล้วก็ชวนกันไปเข้าพระพุทธเจ้าทั้งบริวาร ส่วนอาจารย์สนชัยก็ไม่ยอมไป จึงลาอาจารย์สนชัยพร้อมทั้งบริวาร อาจารย์บอกว่า เราไม่ไป พอถาม ท่านสารีบุตรถาม อุปติสสะมานพว่าในโลกนี้คนโง่หรือคนฉลาดมากกว่ากัน โยม ในโลกนี้คนโง่หรือคนฉลาดมากกว่ากัน ความจริงในโลกนี้คนฉลาดมีน้อยกว่าคนโง่ ฉะนั้น สนใจจึงบอกว่าเออคนฉลาดมีมีน้อยแต่คนโง่มีมาก ฉะนั้นคนฉลาดจงไปสำนักของพระพุทธเจ้าเถิด ส่วนคนโง่จะมาหาเรา เมื่อชวนอาจารย์อย่างนี้แล้วอาจารย์ไม่ไปด้วยก็เลย ก็เลยต้องไป ไปแล้วก็บริวารก็ตามไปอีกเป็นหลายร้อยเป็นห้าร้อย อุปติสสะท่านพระสารีบุตรเนี่ยปฏิบัติธรรม ใช้เวลาอยู่สิบห้าวันจึงได้สำเร็จอรหันต์ เพราะว่าทำไมถึงมีปัญญามากทำไมถึงสุดช้าเพราะว่าพิจารณา ตริตรองอยู่ พระสารีบุตรเจ้าได้รับ ยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้เลิศทางปัญญากว่าภิกษุอื่นในทางปัญญา เป็นผู้ผู้มีคุณธรรมดีเด่นด้านปัญญา เป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าเป็นกำลังสำคัญในการประกาศพระศาสนา พระสารีบุตรนี้นิพพานวันเพ็ญกลางเดือนสิบสองนิพพานก่อนพระพุทธเจ้า นิพพานก่อนพระโมคคัลลานะสิบห้าวันก่อนพระพุทธเจ้าประมาณเจ็ดเดือน ก่อนนิพพานท่านได้แสดงธรรมกลับไปบ้านเกิดเพื่อข่มเกลาจิตใจมารดาของท่านให้กลับมาถือพุทธศาสนาจนสำเร็จ นี่มีความกตัญญูคุณธรรมที่เป็นแบบอย่างของท่านอัครสาวกพระสารีบุตรก็คือเป็นผู้เลิศมีปัญญาสามารถเข้าใจพระธรรมคำสอนของพระเจ้าอย่างลึกซึ้งแสดงอภิธรรมอธิบายให้คนอื่นได้ฟังอย่างยิ่งแม้เรื่องยากเพียงใดก็ตาม อธิบายให้เข้าใจได้ง่ายเมื่อมีพระสงฆ์ สาวกจะทูลลาไปเมืองต่างๆพระพุทธเจ้ามักตรัสให้ไป ลารับโอวาทจากพระสารีบุตรก่อน นะ ส่วนผู้มีผู้มีอันที่สองผู้มีขันติเป็นเลิศ ทรงมีความสงบเสงี่ยมไม่คิดร้ายไม่โกรธต่อใครไม่โต้ตอบใคร เช่นท่านถูกพราหมณ์คนหนึ่งว่าท่านก็ไม่โกรธ มีความอดทนย่องไปทุบหลังท่านจนเซไปข้างหลังท่านก็ไม่ โกรธทำให้พราหมณ์สำนึกผิดและขอขมาท่าน ประการที่สามพระสารีบุตรท่านเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีเป็นเลิศ พระสารีบุตรนี่แสดงนับถือท่านอัสสชิที่ให้ โอวาทให้คำสอนและเวลา นอน ทิศไหนเวลาทราบว่าอาจารย์อัสสชิอยู่ที่ไหนก็จะหันศีรษะไปทางอาจารย์ นี่คือเป็นยอดกตัญญู และก็ยังเคยบวชให้กับพราหมณ์คนแก่คนหนึ่ง ที่ชื่อราธพราหมณ์เคยใส่เคยใส่บาตรให้ทัพพีหนึ่งนึกถึงได้ ก็เลยบวชให้ไม่มีใครรับรองบวชให้สารีบุตรก็รับรองให้ นี่คือความกตัญญูกตเวทีของท่านพระสารีบุตรประการต่อมาประการที่สี่ เป็นผู้มีความอ่อนน้อมถ่อมตน พระสารีบุตรนี่เป็นผู้มีความน้อมถ่อมตนมาก ไม่ได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่ามีปัญญาเทียมเท่าพระองค์แต่ไม่เคยลืมตนอ่อนน้อมตนโยนด้วยคุณสมบัติท่านที่เป็นที่รักของเพื่อนสาวกด้วยกันเป็นอย่างมาก ในส่วนโมคคัลลา นะพระมหาโมคคัลลานะ ท่านจบปริญญาถึงเรียกว่าพระมหาโมคคัลลานะคือใหญ่ เดิมชื่อโกริตะเป็นบุตรของพราหมณ์หัวหน้าหมู่บ้านโกริตะคามซึ่งอยู่ใกล้กับหมู่บ้านอุปติสคาม เป็นเพื่อนสนิทกับอุปติสสะชีวิตในวัยหนุ่มของท่านก็เช่นเดียวกันกับสารีบุตรคือได้เป็นศิษย์ของ อาจารย์สัญชัยเวรันทบุตรนะ เมื่อเบื่อหน่ายและที่คำสอนของอาจารย์ซึ่งไม่ใช่ทางหลุดพ้น พอได้ฟังธรรม จากท่านพระสาอุปติสสะก็ได้บรรลุโสดาบัน แล้วก็ได้เดินทางไปบวช เป็นมอบตัวเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าที่วัดเวฬุวัน หลังจากบวชแล้วก็ได้นามว่า โมคคัลลานะ เพราะว่าท่านเป็น บุตรของนางโมคคัลลานีนะ ท่านได้เดินทางบำเพ็ญเพียรไปปฏิบัติภาวนาอยู่หมู่บ้าน กัลลวามุตตคาม แต่ไม่สามารถบังคับจิตให้เป็นสมาธิได้เลย มีถูกความความง่วงเหงาหอนอนครอบงำ พระพุทธองค์จึงได้ให้ประทานเจ็ดประการวิธีแก้ง่วงเจ็ดประการเนาะเพื่อเราไปใช้หนึ่ง ถ้ามีสัญญาอยู่ยังไงเกิดความง่วงให้นึกถึงสัญญาให้มากหมายความว่านึกเรื่องใดก็ให้ อยู่แล้วก็ให้กำหนดศีลให้มากแล้วความง่วงก็จะหายประการที่สองถ้ายังไม่หายง่วงให้พิจารณาถึงเรื่องราวที่ได้ยินได้ฟังมาหรือเรียนมาความง่วงก็จะหายประการที่สาม ถ้ายังไม่หายก็ให้ท่องข้อความที่กำลังอ่านอยู่หรือ นึกถึงอยู่ดังๆความง่วงก็จะหายหรือว่าดังๆสี่ถ้ายังไม่หายก็ให้หย่อนหูสองข้างนะ คือเอา อะไรแหย่หูแล้วก็ หรือว่าดึงหู ก็จะหายง่วงห้าถ้ายังไม่หายก็ให้ลุกไปเอาน้ำล้างหน้าแงนดูทิศต่างๆความง่วงก็จะหาย หกถ้ายังไม่หายให้นึกถึงอาโลกสัญญา คือวาดภาพถึงแสงสว่าง นึกถึงแสงสว่างความง่วงก็จะหายเจ็ดถ้ายังไม่หายก็ให้เดินจงกรมเดินกลับไปกลับมา จนกว่าจะหาย พระพุทธองค์ตรัสว่า ให้ปฏิบัติตามวิธีทั้งเจ็ดนี้ความง่วงก็จะหายไปแน่นอน ถ้าไม่หายก็ให้นอนเสียเลยท่าสีหไสยาสน์ จากนั้นพระองค์ประทานพิจารณาถึง เวทนาว่าเวทนาเป็นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ท่านปฏิบัติตามโอวาทแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ภายในเจ็ดวันหลังจากอุปสมบท จะเห็นได้ว่าพระโมคคัลลานะมีปัญญามากมีพระโมคคัลลานะมีฤทธิ์มากเจ็ดวันบรรลุอรหันต์แต่พระสารีบุตรเนี่ยสิบสี่วันเลยนะ ในความฤทธิ์มากฉะนั้นท่านจึงเป็นผู้ปราบมาร หลายครั้งที่มีพระบัญชาปราบมารแล้วก็ใช้อิทธิฤทธิ์เป็นสื่อชักจูงนำคนมาเข้าศาสนาปราบมารผู้มีฤทธิ์จนแพร่กระจายเร็วๆส่วนคุณธรรมของท่านนี่ ท่านเองก็เป็นคนที่มีความอดทนยิ่ง นะพระโมคคัลลานะเนี่ยถูกโจร ทุบตีเพราะวิบากกรรมท่านเคยทำร้ายพ่อแม่สมัยชาติที่ผ่านมา ใช้กรรมเก่าโจรก็ทุบตีจนท่าน มรณภาพนิพพาน <coughs> ทีนี้ในคุณธรรมที่เป็นแบบอย่างที่เราจะนำมาเล่า ให้ญาติโยม ท่านมีความอดทนแม้บวชแล้วโมคคัลลานะ ไปปฏิบัติธรรมอยู่ณกันตรมุตตคามพยายามบรรลุก็ถูกความง่วงครอบงำพยายามเดินจงกรมนั่งสมาธิ จนสุดท้ายก็ได้บรรลุความเพียรอดทนเอา สองเป็นผู้ถ่อมตนยิ่ง พระโมคคัลลานะแม้จะเป็นเถระที่มีฤทธิ์อิทธิฤทธิ์บางครั้งพระพุทธเจ้าทรงมีพระบัญชาให้แสดงฤทธิ์ปราบควรที่ควรปราบเพื่อให้พยศไปเอาหาพระพุทธธรรม แม้จะมีฤทธิ์มากอย่างนี้ท่านก็ ท่านก็เป็นผู้ถ่อมตนดัง วันหนึ่งพระสารีบุตรเห็นมีใบหน้าผ่องใสหาพระโมคคัลลานะตรัสว่าท่านฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ครั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าท่านประทับอยู่ไกลมากท่านโมคคัลลานะเหาะไปฟังธรรม หรือพระโมคคัลลานะตอบว่าไม่ได้เหาะไปแต่ด้วยฟังด้วยทิพโสต เมื่อสารีบุตรชมเชยพระโมคคัลลานะช่างมีความสามารถเหลือเกิน พระโมคคัลลานะก็กลับไม่หลงในคำชื่นชมนั้น นะ ท่านพระสารีบุตร กล่าวเพียงเล็กน้อยดุจก้อนเกลือเล็กๆวางไว้ใกล้หม้อใบฉะนั้น ความอ่อนน้อมถ่อมตน เหล่านี้เป็นคุณธรรมที่ท่านได้ได้ปฏิบัติต่อมา สามเป็นผู้มีความใฝ่รู้อย่างยิ่ง คุณธรรมข้อนี้ปรากฏตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาส เมื่อไปดูมหรสพบนภูเขากับอุปติสสะพระสารีบุตร เกิดความเบื่อหน่ายใคร่จะหาทางปฏิบัติจึงชวนอุปติสสะไปศึกษาอยู่กับอาจารย์สนชัยเวรันทบุตร แม่นานก็เรียนจบหมดภูมิของอาจารย์ นะ ก็เลยต้องมาเล่าแล้วก็ไปได้ดวงตาเห็นธรรม อันนี้คือขอเล่าเป็นเรื่องราวว่าการ ใฝ่รู้ของท่าน และได้รับความรู้ยิ่งขึ้นไปทำให้เกิดความ บรรลุเป็นเป็นพระอรหันต์ด้วยกัน นั่นในอัครสาวกทั้งสองนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์ ที่เราไปวัดไปวาไปวัดไหนกราบไหว้พระประธาน บางวัดวัดส่วนใหญ่ก็จะมีพระโมคคัลลาสารีบุตรเป็นอัครสาวกนะอยู่ ทั้งสองซ้ายขวาทางทางซ้ายนี่เป็นโมคคัลลาซ้ายพระพุทธเจ้านะโยมพุทธรูปนะ ขวาเป็น ขวามือพุทธรูปก็เป็นอัครสาวกเป็นพระสารีบุตร นั้นเรากราบท่านก็นึกถึง ท่านผู้มีฤทธิ์ผู้มีปัญญาทั้งสองรูปเนี่ย แม้ปรินิพพานไปแล้ว ชีวิตต้องมีกัลยาณมิตรนะการดำเนินชีวิตของเราจำเป็นต้องมีกัลยาณมิตร เพราะกัลยาณมิตรนั้นเป็นผู้ บอกทางสว่างให้เรา นะบอกว่า มิตรดี สหายดีสิ่งแวดล้อมดี นะชื่อว่าเป็นกัลยาณมิตรนะ ญาติโยมเจริญพรโยมโยมสุวรรณ โยมสุวรรณสมมีในรายการนี้ทุกวันหรือเปล่าท่านก็รายการนี้มีเป็นช่วงๆเจริญพร โยมนิชานิดอนุโมทนาขออนุโมทนาบุญด้วยพระคุณเจ้านะ โยมสามารถแชร์ไปเป็นช่วงๆโยม ก็จะออกเป็นช่วงอาทิตย์หนึ่งประมาณสามครั้ง นะ โยมก็สามารถแชร์ได้ถึงสิบท่าน นะโยมเข้ามาฟังทางพระแชร์ไปก็เกิดบุญเกิดกุศล เพราะว่าการแชร์ธรรมะก็เป็นเป็นเหตุให้เราได้ ได้รู้ได้บุญกุศลเป็นธรรมทาน เรื่องราว อะไรที่ดีมีประโยชน์สิ่งดีๆมีไว้แบ่งปันโยมก็แชร์ไปแบ่งไป นะเพราะว่าการแบ่งปันความดีงามวันนี้คงมีเวลาอีกไม่ไม่นานสิบนาทีก็จะได้ปิดรายการ ตอนนี้ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เวลาสองทุ่มสี่สิบ โยมสุวรรณน่าจะอยู่ที่ประเทศไทยนะ โยมน่าจะประมาณ ดึกหน่อยนะโยมเนาะตีสองตีสาม แต่ที่นี่ก็ประมาณสองทุ่มสี่สิบ ที่ประเทศอังกฤษก็หนึ่งทุ่มสี่สิบในช่วงเย็นนี่เวลาสองทุ่มที่ประเทศอังกฤษก็องค์กรพระธรรมทูตไทย ในสหราชอาณาจักรก็จะมีการประชุมทุกวันพุธต้นเดือน และสองทุ่มก็จะมีการเข้าประชุมนะวันนั้นอาตมาก็มีเวลาประมาณไม่ไม่เกินสิบนาทีก็จะได้ปิดรายการ แต่ยังไงวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุ บุญกับญาติโยมวันนี้ได้ พูดเรื่อง พระโมคคัลลาสารีบุตรเลยไม่ได้ให้โยมได้เห็นภาพเนาะ ก็จะขออนุญาตเห็น เห็นภาพโมคคัลลาสารีบุตรนิดหนึ่ง ท่านพระโมคคัลลาสารีบุตรท่านเป็นผู้มีฤทธิ์ ท่านเป็นผู้มีฤทธิ์มากนะโยม โมคคัลลาสารีบุตรเป็นผู้มีฤทธิ์ฉะนั้นเรา เราท่านทั้งหลายมีโอกาสก็ได้ ได้ฟังธรรมก็เป็นบุญแล้วแหละโยมโมคคัลลาสารีบุตรเป็นผู้มีฤทธิ์ฉะนั้น คนทั่วไปจึงได้เห็นท่าน จึงได้ โอกาสว่าโอ้โมคคัลลาสารีบุตรท่านสองท่านเนี้ย เป็นผู้มีปัญญา เป็นผู้มีปัญญา เป็นผู้มีฤทธิ์เป็นผู้มีปัญญาฉะนั้นโยม ก็สามารถที่จะ น้อมเอาคำสอนเอาข้อปฏิบัติจากที่ท่านมี นะ ยังไงอาตมาก็จะนำ นำบรรยากาศมาให้ดูว่าโมคคัลลาสารีบุตรท่านท่านสองรูปเนี้ยท่านท่านเป็นพระเถระที่ ที่งดงามเป็นพระเถระที่ เป็นประวัติศาสตร์นะโยม พระโมคคัลลาสารีบุตรท่านท่านเป็นพระเถระที่ มีบุญบารมี นะ นั้นพวกเราท่านทั้งหลายมีโอกาสก็เป็นบุญแล้วล่ะที่ ที่น้อมนำ ในการที่จะมาปฏิบัติภาวนา นะ ท่านสองรูปเป็นพระอัครสาวกที่ ที่มี เดี๋ยวอาตมาคงจะต้องขยับนิดนึง ญาติโยมพระโมคคัลลาสารีบุตร ญาติโยมด้วยการบันทึกนะพระโมคคัลลาสารีบุตรท่าน พระสาวกที่อาตมาได้นำมาเป็นฉากเบื้องหลังเนี่ยก็ เป็นสารธรรมนะโยมเนาะ เรื่องการเวลา นะแม้จะอยู่ต่าง แดนหรืออยู่ต่างไหนเวลามันก็มี กำหนดสมมตินะ ที่ต้องสมมติเพราะว่า สภาพของ นะดวงอาทิตย์ที่หมุนเวียนไปทำให้ร้อนทำให้เย็นทำให้มืดให้ค่ำ ที่เป็นระบบก็สมมติกันนะเป็นเรื่องระยะเวลา ถ้าเรามาศึกษาไตรภูมิพระร่วง มองในพุทธศาสนาแล้วก็เช่นเดียวกัน นรกสวรรค์มีเวลาเวลาต่างกัน นะ เวลากลางคืนเวลาอายุขัยของมนุษย์สวรรค์ก็ต่างกัน ฉะนั้นก็เป็น สารธรรมที่อยากจะให้ท่านได้ มีโอกาสได้เรียนรู้ญาติโยม อละโมคคราสารีบุตรพระเถระนี้ นำมากล่าวเป็นเรื่องราว ให้เราท่านทั้งหลายได้เห็นว่าโมคคราเลิศทางพระโมคพระปัสสารีบุตรโมโมเลิศทางปัญญา พระโมคคราเลิศทางมีฤทธิ์ นะ สองรูปนี้ท่านเป็นสาวกบำเพ็ญบารมีมาหลายอสงไขยเหมือนกัน แล้วก็ได้ สมความปรารถนาที่อธิษฐานไว้ ฉะนั้นทำบุญอย่าลืมอธิษฐาน ทำทานอย่าลืมปรารถนานะโยมเนาะ ให้เราอธิษฐานไว้ อธิษฐานเรื่องใหญ่แต่เรื่องเล็กมันก็ตามมา ฉะนั้นวันนี้รายการ Dhamma at Home ก็คงฝากเป็น สาระธรรมข้อคิดข้อธรรมญาติโยมก็สามารถเอาไปเล่าให้ได้ ให้ฟังได้ และที่สำคัญในยุคปัจจุบันกลับมา ฟังมาอีกได้นะเพราะถูกบันทึกไว้ใน โซเชียลมีเดียในมีเดียในโลกเนี่ยมันหมุนเวียนกลับมา สมัยนี้การสื่อสารมันมันมันเร็วมากบุญบาปก็ทำออนไลน์ ฉะนั้นเราก็เกิดทั้งปัญญาจะต้องพัฒนา สติและปัญญาพัฒนาตัวเราเอง เพราะว่าเมื่อเราพัฒนาตัวเองแล้ว จำเป็นจะต้องมีสติ พัฒนาสติและปัญญาในการรับรู้ ถ้าเราพัฒนาสติและปัญญาในการรับรู้แล้ว นะเราก็จะ ก็เป็นสารธรรมวันนี้ก็คงจะ มอบเป็นข้อคิดข้อธรรมไว้แต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าเลยเจอกันใหม่ขอญาติโยมมีความสุขเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน นะเพราะว่าในการเจริญจิตภาวนา ก็จำเป็นเนาะโยมเนาะ
บอกกายวจีของมโนน้อมเปี่ยมศรัทธา
กราบองค์พระสัมมาแทบพระบาทชินวร
ตั้งแต่ องค์ปฐมองค์บรมชิเนนทร
ท่านตรัสรู้ก่อนเป็นองค์แรกต้นชาติพันธุ์
อีกทั้งขอนอบน้อมกายใจของอภิวัน
อดีตธรรมราชันทุกพระองค์ที่ผ่านมา
ถึงทัตทระกับนี้พุทธมีห้าองค์นา
สืบพุทธศาสตร์มา